การให้ทานการรักษาศีล ทุกอย่าง จะได้รับการส่งเสริมไปจาก จิตตภาวนา ให้มีกำลังหนักแน่นมากขึ้นมากขึ้นออกไปจากภาวนา การจึงสอนให้ภาวนาคือเป็นรากฐานสำคัญของชาวพุทธเรา หรือของพระพุทธศาสนา ท่านสอนลงที่ใจ ส่วนภายนอก ก็มีท่านไม่หนักแน่นยิ่งกว่าการสอนใจ ให้รู้เหตุรู้ผลรู้หนักรู้เบาทั้งไกลทั้งไกลสอนใจให้รอบคอบต่อสิ่งที่ตนเกี่ยวข้อง ท่านจึงสอนลงที่ใจ ให้พากันไปปฏิบัตินะบรรดาโยมพ่อออกแม่ออกทั้งหลายให้ไปปฏิบัติ <coughs> ใจจะได้มีความสงบเยือกเย็น เราอยู่ในโลกนี้มัน ธรรมดามาด้วยอยู่ด้วยกันนี่ <coughs> ใครจะมีความแน่นอนในใจ ว่าคติของตนจากอัตภาพนี้ตายแล้วจะไปที่ไหนราวกันนะไขว่คว้ากันทั้งนั้นบรรดาผู้มีจิตลอย ไม่มีธรรมเข้าคุ้มครองรักษาจะเลื่อนลอยไปทั้งนั้น แม้แต่เศรษฐี ก็มีเงินทองเข้าของ เอาอวดโลกก็ได้เต็มหูเต็มตาแต่ภายในจิตใจแห้งผากจากที่พึ่งคืออรรถธรรม คนนั้นก็หาที่พึ่งที่เกาะไม่ได้ไขว่คว้าเหมือนกันกับทุกขตะเข็ญใจนั่นแหละไม่ได้ผิดกัน ที่ผิดกันก็คือผู้มีธรรมในใจ <coughs> มีมากมีน้อยก็ยอมรับว่ามี ความยินดีก็เป็นไปตามปุถุชนแต่ไม่ยินดีถึง กับการลืมเนื้อลืมตัวอย่างนั้นไม่ลืมตัว ทางภายในใจก็อบรมอยู่เสมอ อบรมนานเข้านานเข้าจิตใจเลยสร้างความมั่นใจ สร้างความแน่นหนามั่นคงให้ตัวเอง ทีนี้คิดถึงจิตใจเมื่อไหร่แน่นหนามั่นคงการเป็นการตายเลยไม่มีความหมายอะไรเพราะจิตได้สร้างที่พึ่งให้ตัวเอง โดยลำดับเป็นที่แน่ใจแน่ใจและมั่นคงขึ้นเป็นลำดับยิ่งเป็นที่แน่ใจไปเรื่อยๆนี่ เวลาตายก็ไม่ได้เดือดร้อน <coughs> ไม่ได้เหมือนคนไม่มีบุญมีกุศลซึ่งดีไม่ดีสร้างแต่บาปแต่กรรมเป็นอะไรผู้เช่นนั้นก็ยืมลมหายใจอยู่เท่านั้นแหละ ถึงจะเป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีสกปรกมอมแมม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยการรีดการไถการคดการโกงเอาของเขามาด้วยวิธีการ เป็นฟืนเป็นไฟคั้นได้มาแล้วก็มาเผาเจ้าของ ชมอยู่เฉยๆว่าเราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาแต่ภายใน นั่นเป็นไฟ มันจะเผาหัวใจท่านจึงให้ระวัดระวัง ให้ได้มาด้วยความสุจริตนี่แหละ วันนี้พูดธรรมะให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟัง ให้เป็นที่เข้าเข้าใจยึดไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ประจำครอบครัวของตน คือการภาวนา ร่างที่สอนแล้ว ให้ภาวนานึก คำบริกรรมคือพุทโธพุทโธเป็นต้นนะ ให้สติอยู่กับใจกับคำบริกรรมนี้แหละ แล้วไม่ต้องคิดหาเรื่องอะไร ให้นึกอยู่ที่นี่แหละจิตใจให้สืบต่ออยู่กับ คำว่าพุทโธพุทโธ มีสติติดแนบอยู่นั้น แล้วจิตจะค่อยสงบตัวลงสงบตัวลงนะ แล้วค่อยเย็นขึ้นเย็นขึ้น อารมณ์ภายนอกที่เคยก่อกวนจิตใจจะค่อยเบาลงไปเบาลงไป สุดท้ายอารมณ์ของพุทโธ กลมกลืนกับใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแม้ที่สุดคำว่าพุทโธก็หายไป คือคำบริกรรม เหลือตั้งแต่ความรู้ล้วนๆที่เด่นดวงอยู่ภายในใจนั่น คือคำบริกรรมเราบริกรรมนี่เราไม่ได้บริกรรมเพื่อจะเอาคำนี้นะ เราเพื่อจะเอาใจของเรา แต่ใจไม่มีที่เกาะต้องอาศัยคำบริกรรมมาเกาะมายึดเสียก่อน พอใจ ได้หลักได้เกณฑ์ภายในตัวเป็นขณะเช่นจิตใจสงบลงอย่างนี้คำบริกรรมก็ปล่อยเลยหากปล่อยเอง เพราะได้ความสงบภายในใจแล้วปล่อยคำบริกรรม โดยไม่มีบอกโดยไม่ต้องถามใครหากรู้ในเจ้าของ นี่แหละเราได้ที่พึ่ง ถึงเวลาได้หนักเข้าหนักเข้าคำบริกรรมที่เป็นที่ยึดที่เกาะแต่ก่อนไม่เอาแล้ว จิตเป็นที่ยึดที่เกาะแล้วความรู้ที่เด่นดวงเป็นที่ยึดที่เกาะแล้ว และยึดอยู่ที่นั่น จิตมีความละเอียดเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นความสว่างกระจ่างแจ้งกับตัวเองทีนี้คำบริกรรมทั้งหลายก็ปล่อยได้ เหมือนกันกับเราตามรอยโค เราปล่อยโคไว้ที่ไหนติดตามรอยเข้าไปเมื่อถึงตัวโคแล้วการตามรอยโคก็หมดปัญหาไป เพราะเราถึงตัวโคแล้ว นี่คำบริกรรมจึงเป็นเหมือนรอยโค ตามเข้าไปจนกระทั่งไปถึงตัวจิตมีความสงบเยือกเย็นเป็นหลักเป็นเกณฑ์พอยึดก่อได้แล้วก็อยู่กับมันนั้นเสีย คำบริกรรมก็ผ่านไปผ่านไป ทีนี้เวลาเราทำทีหลังจิตนั้น เวลามันเข้าสงบ ก็เรียกว่าเราจิตเราเข้าสู่ ความสงบเท่ากับไปเจอตัวโคมันก็ปล่อยคำบริกรรม พอถอยออกมาอีก แล้วเอาคำบริกรรม เพิ่มเข้าไป จิตใจก็อาศัยอันนี้เรื่อยๆจนกระทั่งจิตมีหลักมีเกณฑ์แล้วคำบริกรรมนี้ก็ปล่อยไปเอง เอาความเด่นดวงของจิตนั่นแหละ มาเป็นที่ยึดที่เกาะตลอดไปนี่ ยิ่งจิตมีความละเอียดละออผ่องใส ได้ คำบริกรรมก็ค่อยหมดความหมด พากันจำเอานะ การภาวนาเป็นสิ่งที่เลิศเลอมากและมีอานิสงส์มากซะด้วยนะ ภาวนาเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าสิ่งอื่นใด ให้ทำภาวนาวางรากวางฐาน ใน ธรรมทั้งหลายให้วางลงที่จิตตภาวนา เมื่อได้รู้ได้เห็นจิตตภาวนานี้มากน้อยเพียงไร เรื่องศาสนาจะดึงกับเราเนี่ยจะดึงดูดกันเองมีความซึมซาบมีความมั่นใจมีความดูดดื่ม กับศีลกับธรรมทั้งหลายที่ใจของเราเอง ไปที่ไหนก็เย็นสบายนี่จำไว้นะ <coughs> วันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละ ให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้นำไปพิจารณา สำหรับพระเราก็ หน้าที่การงานของพระ ก็เราก็ทราบด้วยกันทุกคนแล้ว ไม่ควรที่จะได้ชี้แจงอะไรละเอียดละออไปมากมาย <coughs> ศีลก็ตั้งแต่วันบวช นี่ ยึดศีลเป็นหลักเป็นเกณฑ์รักษาศีลเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นจิตเป็นใจจริงๆไม่ยอมให้ด่างพร้อยหรือขาดทะลุไป นี่ก็เป็นศีลเต็มตัวแล้ว เรายังไม่ได้อะไรมีแต่ศีลเราก็ภูมิใจแล้ว จากนั้นอบรมจิตใจทางด้านจิตตภาวนา จิตก็ยิ่งมีความสว่างไสวขึ้นไป โดยลำดับตั้งแต่สมถะธรรมถึงสมาธิธรรม คือความแน่นหนามั่นคงของใจ จากนั้นใช้ปัญญาพินิจพิจารณา แยกธาตุแยกขันธ์แยกเขาแยกเราแยกสัตว์แยกบุคคลแยกหญิงแยกชาย ออกจากรูปกายทั้งเขาทั้งเราอันเดียวนั่นแหละ แยกให้เห็นชัดเจนแล้วจิตใจก็มีความสว่างไสวขึ้นรู้ธาตุรู้ขันธ์รู้เขารู้เรารู้ตามหลักความจริงจิตใจก็ค่อยปล่อยวางไปปล่อยวางไปนี่เรียกว่าปัญญา พิจารณารู้เห็นสิ่งใดแล้วปล่อยไปวางไป อุปทานความยึดมั่นถือมั่นซึ่งหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกภายในหัวใจ มันก็จางไปจางไปเบาลงไปเพราะความยึดมั่นปล่อยวางเป็นลำดับ ด้วยการภาวนา ทางปัญญานี่จำเอานะเอาละพูดเพียงเท่านี้ละไม่พูดมากกว่านี้ไป